ครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาหว่านแหคือเก่านะครับ <coughs> หว่านแหนะครับ หว่านเมื่อกี้นี่ครับ บ่ทันได้งมเลยครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่ามันจะได้บ่ได้นะครับ ไปชมกันได้นะครับ โอ้ย ติดใบไม้ใบตองครับ นี่จักโตบ่นี่ ตายหมดเลย นะครับ นี่แต่ใบไม้นะครับ โอ้ย มันคือแล้วล่ะคือ นี่เด้อ ครับ ปลากดนะครับ ตัวงามอยู่ครับ นี่ปลาดุกนะครับ โอ้ย โอ้ รอบนี้ได้สองโตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาหญ้า เอานี่ออกก่อนครับ มีแต่เหอะนะครับนี่ เต็มเลยครับนี่ โอ้ เอาละครับ ผมก็หว่านมาหลายรอบแล้วครับ โอ้โห จะหนาวแล้วครับ โอ้ เย็นแฮง เอาละครับ เดี๋ยวผมจะให้สรุปปลาเบิ่งนะครับเนาะ มันจะได้ส่ำใดนะครับ พอได้กินอยู่นะครับ พอได้กินอยู่ แต่มันทนหนาวบ่ไหวนะครับ เย็นแฮงนะครับ โอ้ ยอม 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 นี่ครับผม นี่ นี่นะครับ จะเห็นบ่ชัดนะครับเนาะ ถ่ายดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นปลากดนะครับ ปลากด ส่วนมากจะเป็นปลากดนะครับ ปลากด ปลาดุก ปลาดุกสองตัว โอ้ย ว่าวก็จะบ่ถืกแล้วครับ เย็นแฮงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ เอาถังมาใส่นะครับ นี่บรรยากาศก็จังซี่แหละครับ นี่ นี่ บนเป็นฝายน้ำล้นนะครับ อยู่นี่มันแห้งไว้แล้วครับนี่ หว่านอยู่นี่แหละครับ น้ำติดโคลนวันนี้นะครับ มันเย็นแฮงนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ นี่มันเพลินคือเก่านะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะได้ฝากกันส่ำนี้แหละครับ บ่ไหวแล้วครับ เย็นแฮงนะครับ มันก็ได้พอกินอยู่นะครับ พอกินอยู่นะครับ ได้เกือบถึงโลนะครับเนาะ ตามที่เห็นนั่นแหละครับ เกือบจะถึงโลแล้วล่ะครับ มีแต่ปลากดงามๆ นะครับ นี่ ตัวนี้งามนะครับ โอ้ เย็นแฮง เอาละครับ พบกับผมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาส่ำนี้แหละครับ บ่ไหวแล้วครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้ เย็นแฮง นี่เพิ่นนี่แหละครับ